ล่าสุดก็คือหลายปีแล้วหนูไปออกแคมปิ้งอันนั้นคือเป็นรายการที่ไม่มีการแบบว่า
เออ โอ้ย unlimit นะ
มันไม่รายการอะค่ะมันเป็นเหมือนเพื่อนนั่งกินเหล้าด้วยกันแล้วก็
อ่า
อ่า
แคมปิ้งอะ
มันยังมีอยู่ไหมรายการเนี้ย
อ่า มีมีมีครับมีครับมีครับ
มีมี แล้วทุกอย่างมันก็เลยเหมือนแบบชัดเจนมากว่าเราสามคนอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรกีดกันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
คนก็ชอบมากเพื่อนทำให้เราเปิดโลกว่าเราเป็นเราแบบชั่วๆได้แล้วคนก็ยังรักเราด้วยอะไรเงี้ย
มันก็มีคน คนมีคนที่เสพอะไรแบบนี้เพราะเขารู้สึกว่า
ครับ
มันจริงใจดีมันเหมือนเพื่อนมาเจอกันในวงเล่า
เหมือนในกิน
หน้านี้เราไม่พูดหยาบคาย
ด่า คือหนูว่าหนูน่าจะพูดกับเพื่อน
อ่า
แล้วหนูว่าหนูไม่ค่อยผู้หญิงอะพี่หอมหนูจะแมนแมน
อืม
หยาบคายสุดเวลาที่เราพูดกับเพื่อนคือคำว่า
กับเพื่อนก็ปกติค่ะแบบปกติอะไรเงี้ยเฮ้ยอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
และพออยู่กับเขา
ก็จริงๆคุณป๊อปเป็นคนแรกที่ทำให้เราพูดคำว่าทีวีได้ รายการทีวีด้วยหนูก็แบบ อะไรเงี้ยมันไม่ไหว
คุณพูดแล้วมันดูน่าทานจังเลย
หนูหนูใส่โน้ตบาสโนวาเข้าไปด้วย
ซับซ้อนบัสโนวา
อ่า แล้วหลังๆพอเราออกรายการด้วยกันเยอะๆเนี่ยหนูก็จะเริ่มพูดออกรายการที่ที่พูดได้อะไรเงี้ยพูดคำหยาบเลยเหมือนในบทสนทนาเหมือนเป็นเพื่อนผู้ชายปกติเลยแต่ก่อน
อืม อืม อื
อืม
ม
หน้านี้หนูรู้สึกว่ากลัวคนมองเราไม่น่ารักอะไรเงี้ยแต่จริงๆธรรมชาติหนูเป็นเด็กผู้ชายหนูเป็นเด็กผู้ชายเลยอะเพราะหนู
อืม
อืม
โตมากับพี่ชายอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วกับคุณโอ๊ตล่ะสนิทไหม
คุณโอ๊ตเนี่ยก็เหมือนมากับคุณป๊อปอีกทีแต่คือเรามาอยู่ค่ายเดียวกันเอ่อเขาก็เริ่มสนิทกันแล้วเราก็เริ่มเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันมันก็เลยเริ่มที่จะเป็นส่วนผสมอีกแบบหนึ่งขึ้นมากับป๊อปเนี่ยมันเป็นแบบหนึ่งแต่กับป๊อปโอ๊ตเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบ
อืม อืม
แล้วคุณโอ๊ตทำให้คุณป๊อปเปลี่ยนไปด้วยหนูว่า
เหรอดีขึ้นหรือว่าแย่ลง
อืม หนูว่า ลงลงไปอีกต่ำตมลงไปอีก
อืม
เออคือลงไปด้วยกันไม่มี
ไม่คุณโอ๊ตอ่ะ
เออ
ใครดึงใครเลย
เออ
แล้วเหมือนคุณป๊อปอ่ะรู้สึกว่าโอเคมีทั้งดีมีทั้งชั่วแต่พออยู่กับโอ๊ตเอ๊ะก็ชั่วได้เต็มที่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยนิ่งไปกันใหญ่เลยแต่ว่าเขาทำให้เหมือนแบบเปิดโลกอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออเป็นอีกแบบนึงแล้วก็คุณป๊อปเขารู้สึกไม่ไม่โดดเดี่ยวไม่เหงา
อืม ครับ
มีคนช่วยไปไปด้วยกัน
อืม
เออ
เล่าวีรกรรมของคุณป๊อปกับคุณโอ๊ตหน่อย
จริงๆป๊อปเป็นคนไม่ไม่ทะลึ่งค่ะคุณโอนี่จะทะลึ่งมาก
อืม คุณโอ๊ตทะลึ่งคุณป๊อปไม่ทะลึ่ง
อืม
คุณป๊อปจะเป็นคนแนวเหมือนแบบชอบเล่นมุกแบบรับส่ง
อ่
อ
อ่าเขาจะแบบแบบเล่
า
ืม
คือเขาก็เล่นมุกใช้มุกเยอะ
มุกเยอะ
ครับ
พอมาอยู่คุณโอ๊ตอ่ะคุณโอ๊ตจะทะลึ่งมันก็เลยยิ่งแบบว่าไปกันใหญ่แล้วอย่างล่าสุดก็คือหลายปีแล้วหนูไปออกแคมปิ้งอันนั้น
อ่า
เออ
คือเป็นรายการที่ไม่มีการแบบว่า
โอ้ย unlimit นะ
มันไม่รายการอะค่ะมันเป็นเหมือนเพื่อนนั่งกินเหล้าด้วยกันแล้วก็
อ่า
อ่า
แคมปิ้งอะ
มันยังมีอยู่ไหมรายการเนี้ย
อ่า มีมีมีครับมีครับมีครับ
มีมี แล้วทุกอย่างมันก็เลยเหมือนแบบชัดเจนมากว่าเราสามคนอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรกีดกัน เป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วคนก็ชอบมากเพื่อนทำให้เราเปิดโลกว่าเราเป็นเราแบบชั่วๆได้แล้ว
อืม
คือมันก็มีคน
คนก็ยังรักเราด้วยอะไรเงี้ย
คนมีคนที่เสพอะไรแบบนี้เพราะเขารู้สึกว่า
ครับ
มันจริงใจดีมันเหมือนเพื่อนมาเจอกันในวงเล่า
เหมือนได้กินด้วยกินดื่มไปด้วยแล้วก็ได้นั่งฟังคุณไป
ใช่
ใช
ด้วย
แล้วหนู่ไม่ได้พยายามเค้นคำหยาบเพื่อให้มันสนุกอะ
เพราะมันมามัน
แต่หนูพูดกับเพื่อนอะไรเงี้ยเอออย่างเขาถามหนูว่าแบบเวลาถ้าเกิดว่าอยู่กับแฟนทำกับข้าวแบบใส่เสื้อผ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็แบบใส่ทำไมอะเดี๋ยวก็ต้องถอดอีกไม่ต้องใส่อะไรเงี้ย
อ่า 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 นี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย คุณไม่ใส่เสื้อเวลาทำกับข้าว
เอาหนูอยู่ในบ้านนะใครจะดูอะพี่มีแค่
เอาจังหวะหนูสับหมูไม่สายไปหมดเลยเหรอเอวเอว อ่ะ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 
คุณทำกับข้าวคุณใส่
ใส่สิคะ
ใส่เหรอ
ใช่ค่ะใส่แว่นตาค่ะ
ใส่แบบไหน น้องไม่ใส่เลยใส่แต่แว่นโอ้ยนี่